คะแนนมีโอกาสชนะได้สูงครับ อาจารย์คือการที่ฉันคุยว่าสี่นี้นั่นเองนะครับ แล้วแรงออกมานะครับ อะไรเป็นโอกาส อีกสาวไทยจะทำมาอีกแล้วก็เป็นแต้มนะครับนั่นเองครับ ทำแต่กันแล้วก็ผมไปเสิร์ฟนะครับทางพิพิทยา บอลแรกของเขาก็ยังดีนะครับมันใกล้ตาข่ายไปหน่อยนะครับตีหนีบล็อกไม่ออกนะครับทางเวียดนาม อีกทีหนึ่งคราวนี้เราเซตบล็อกไว้ได้แต่ว่าต้องแก้ก่อนนะครับจะดูออนเซตเองอาจารย์พรโยดอย่างไม่ตายครับยังเกี่ยวเข้ามาได้ ตอนนี้ทันทุยลูกจากแดนหลังแต่ว่าลูกนี้ก็ พยายามจะฝืนแบบตีแต่หวังผลเนี่ยเราไม่ทราบ หัตยาเสิร์ฟนะครับ บอลแรกของเขามีปัญหานะครับยกไปสูงไปก่อนนะครับสู้กับบล็อกแต่ตรงนี้เราเซฟบล็อกไว้ได้นะครับ ไอ้แหมลูกนี้เกือบผิดจังหวะ ยังได้อยู่นะครับแล้วเวียดนามเขาไม่พลาดเองก็โอ้โหกาฟ้องให้ข้ามมานะครับเดี๋ยวว่าพลาดไปครับผม ตันทุลินได้เสิร์ฟต่อ รับมือบนมันสั้นไปนะครับพอมาตั้งย่อเซตตีหนีบล็อกไม่ออกครับชาจูออน ก็มีบล็อกเขาเนี่ยมีความสูงนะครับ หมายเลขเก้าเนี่ยเพราะฉะนั้น ชาจูออนครับเสิร์ฟ ไม่เข้าเซตสมต้องแก้นะครับทางตอนที่เราบนแล้วพอผมแก้ได้ดีครับเราแก้ได้ดีแล้วก็ บอลรับเราไม่ได้นะครับลูกนี้ จะได้ ท่านดาวเซิร์ฟ เปิดตัดเกมรุกได้ดีเขาได้แค่ฟรีบอลนะครับเอาเลยครับ จากเล่นเกมแบบไหนนะครับโอ้โห บอลแรกมันใกล้ไปแม่ก็ยังอยู่นะครับ อีกทีครับพอนพัน ให้มาแล้วก็ ไม่ตายกับพิชยา เป็นโอกาสเวียดนามบ้างรุกจากแดนหลังโอ้โหไม่ข้ามครับ เพนพิชยาเซิร์ฟ เทนที่นันทุยรับดีแล้วครับเหนียวเนี่ยแหละครับเหมือนกันเลยนะครับใช่ครับ ตัวเซต บอลแรกรับดีนะครับชัชชุออนแล้วก็บอลซ้ายนี่ครับโอ้โหหัตถยา ตัวบล็อกเขาไม่รู้จะจับใครเหมือนกันนะฮะ ชาจอนเซิร์ฟ บอลแรกสั้นไปหน่อยตัวเซตต้องย้อนมานะครับแล้วก็จะดีตันทุยขึ้นไปไม่ตายครับของเรายังเหนียวขอข้ามมาก่อน แล้วก็ให้ที่เดิมนั่นแหละครับโอ้โหยังไม่ตายครับ อาจารย์บอลขึ้นสู้กับบล็อกเวียดนามเหนียวเหมือนกัน อ่าแล้วครับจะดีตันทุยขึ้นสู้กับบล็อกดีไม่ออกครับเจอทัดเผาบล็อกเต็มฝ่ามือ จะดีตันทุยเสิร์ฟ บอลแรกของเขาของเราเข้านะฮะแล้วก็พิวิทยาขึ้นไปโดนเซฟล็อกครับ เป็นการของเวียดนาม หัวเสาขึ้นไปหนีบล็อกไม่ออก อีกทีครับคราวนี้ต้องแก้ไขเลยครับเอาละครับเป็นโอกาสของไทยบ้างนะครับบอลวันให้มาอาจารย์บอลขึ้นไปและเป็นคะแนนสุดท้ายในเซตนี้ครับเราชนะไปก่อนนะครับในเซตที่หนึ่ง ตรงนี้ปิดเกมได้ ได้สวยงามครับ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้านะครับ เจนนี่ทุยเซิร์ฟของเราปั๊บสั้นอะไรยังเซตได้นะครับทางบนบัน บูรศิลป์ให้เป็นแต้มของไทยนะครับเวียดนามฟาวตาชาย ภรรยาเซิร์ฟไม่ข้าม ตามหลังสามต่อห้านะครับไทยนะครับผม ธนาเซิร์ฟ ลูกนี้เซตมือเดียวนะครับทางดนที่ลำอูนะว่ายังไม่ตายครับของเราโต้มาบ้างผู้ตัดสิน เป่าปล่อยลูกจากลงพื้นนะครับ ดีเด็ดเนี่ยนะผู้เล่นเวียดนามน่าจะฟ้าตาข่ายนะครับเจนนี่เทนทุยฝั่งนี้ เห็นที่เซิร์ฟ บอลแรกของเราไม่ดีครับโอ้โห ตอนนี้ของเขาทิ้งห่างเราไปแล้วนะเป็นห้าคะแนนนะครับสิบสี่ต่อเก้า ระยะได้เสิร์ฟต่ออันนี้น่าจะออก หมายเลขสามผมว่า นี่ เขาตีพลาดเองครับเนี่ย เพราะเรา ไล่หมดแล้วแต้มเดียวระยะเสิร์ฟ บอลแรกของของเขาคราวนี้เข้านะครับลูกวิ่งอย่างงัดมาได้นะครับไทย ให้ตัวอ่อนออกให้ข้ามมาก่อน แล้วก็หัวเสาของเวียดนามตีออกไปเองครับโอ้โหอ่านไม่ลงขึ้นครับ ต้องต้องพยายามนะครับอย่าให้ให้ให้เขาได้คะแนนนะครับ บอลแรกสั้นไปหน่อยนะครับตอนหัน under ให้กับทางวิภาวีครับ เกิดความแรงของลูกนะเวียดนามมาวิ่งอยู่ ตรงนี้เด็ดมากครับน้องสอง ตีระหว่างช่องระหว่างคนด้วยคุยพี่นะครับครับ อ้าวล้นครับโอ้โหล้นอ้าวเรายังอยู่นะครับยังเหนียวครับได้คะแนนครับมีโอกาสครับ นี่แหละครับนี่แหละสำคัญ ไม่ไหวแล้วครับนี่ทำนี้ โอ้โหเราจะเสียแต้มนะครับใช่เรารับรถไปแล้วด้วย ดีที่ว่าน้องสองรับได้ โอ้เนี่ยครับ ไทยดิพิยาสำคัญเลยครับแต้มนี้ รับมือบนดีนะครับชัชชุออน วิภาวีขึ้นตีทัสเป็นแต้มดีมากครับ เราแกที่จินนะครับ เอาละครับชัชชุออนขึ้นตีลูกนี้โอ้โหยังเหนียวนะครับบอลมาบอลพันให้บอลสั้นดูบ้างครับแล้วก็กดลงไปนะครับทัดดาว สวยงามมากลูกนี้ทัดดาว อืม ก็ยังเหลือหนึ่ง set point นะครับเอาละครับ จะปิดเซตได้ไหมครับวิทยาขึ้นตีบอลกระเด้งและก็ออกครับเอาละครับ นำสองต่อศูนย์เซตเลยครับ นักตบลูกยางสาวไทย ดูเซน่าดูแล้วลูกนี้ใช่พอจะลงครับ เซตนี้ลุ้นระทึกนิดนึงเลยฮะชนะไม่ขาดมันก็เลยเสียได้แต่ก็ ชนะไปได้นะครับ เนี่ยลูกมันโอ้โหเกือบลงเปอร์เซ็นต์เดือนเลยเนี่ย ลุ้นกันน่าดูนะทั้งทีมเลย คะแนนแรกในเซตที่สาม ทัดดาวเสิร์ฟ บอลแรกสั้นไหมครับของเวียดนาม เฮดดิ้นทุยขึ้นสู้กับล็อบนะครับ เป็นยังตีทัชได้ครับ หลงหน้า รับยากนะครับ แคนที่กินเซิร์ฟ คราวนี้รับเกือบโอ้โหหลน <laughs> ผู้ตัดสินว่าไงครับหายมือมาทางฝั่งไทยครับแค่เป็นแต้มของเรา บอลยังอยู่ข้างเราเหมือนกัน ที่จริงก็ไม่โอเวอร์นะครับดูจากภาพช้า ปาปันเซิร์ฟ นี่ระบบให้ของหลักนะครับของเรารับได้เซตมือเดียวครับแล้วก็โอ้โหข้อไล่เซตลงไปสวยนะครับเป็นวิทยานี้แม่นมากครับ มาที่ระบบเซิร์ฟ บอลแรกของเราเข้านะครับแล้วก็วิภวีนี่ขยับมาตีตรงกลางครับ พัทยาเซิร์ฟ อ้าวปล่อยครับโอ้โหปล่อยด้วย <laughs> ลงเยอะด้วยนะพวกเนี้ย อันนี้อันนี้ก็เสิร์ฟเสิร์ฟดีมันจะออกนะครับมันจะออกก็เลยตัดสินใจปล่อย หารยาจี้ไปจนเป็นบ่อน้ำมันเลยนะครับเมื่อสักครู่ เอาละครับของเรา ใช้จะอ่อนขึ้นเป้ปิดบล็อกแล้วเปลี่ยนทางลง อันนี้เราเริ่มมั่นใจขึ้นแล้ว ระยะเสิร์ฟ เสิร์ฟต่อเนื่องหลายแต้มแล้วนะฮะทับตามแทบไม่ทันแล้ว เอาละครับชมพู่โอ้โหลูกนี้เลยจะว่าสองไร้กาจริงๆครับนี่ครับ โอ้แต้มจะไหลเหมือนน้ำนะ หมดที่กินข้าวเสิร์ฟ ฝั่งนี้ของเรารับดีนะผ่อนผันให้วิภาวีเนี่ยโอ้โหขยับมาที่ตรงกลาง เดี๋ยวเสิร์ฟ เนี่ยบล็อกจับครับไหลหลังช็อตนี้วิภาวีบล็อกได้สายใจเขาไปเด็กตัวด้วยนะครับ ทีนี้ดูอีกเสิร์ฟ วิภาวีรับดีแล้วก็กดลูกนี้ไม่เหลือ